สวัสดียามเย็นนะครับ อยู่ที่ไร่ภูสวรรค์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้พาชมฝึกหัด จัดสวนหย่อมนะครับ มือใหม่สมัครเล่นนะครับ สถานที่ที่วางอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ เป็นสถานที่ชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องย้ายอยู่ดี อันนี้เป็นกระถางธูปสำหรับไหว้พระ สวดมนต์ไหว้พระ ขอนไม้ก็ตัดจากไม้สักในไร่ของเราเนี่ยแหละครับ ต้นไม้ดอกกำลังงามเลย อันนี้ต้นหูเสือด่างนะครับ เป็นต้นไม้มหัศจรรย์อีกประเภทหนึ่ง มือใหม่สมัครเล่นนะครับ อยู่ในช่วงทดลองฝึกหัดทำสวนหย่อมครับ รอไว้ทำสถานที่จริง มาแล้วครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สีแดง แล้วก็สีเขียว อันนี้ที่ สีออกเข้ม สีแดงเข้มนิดนึงเนี่ยนะครับ กำลังเป็นแล้ว ส่วนอันนี้ยังไม่เป็น สีเขียวนะครับ ที่เขียวเข้มๆเนี่ยเป็นแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ ยังไม่เป็นนะครับ วันนี้ก็เลยจะ มาทำการสาธิตการขยาย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบสีเขียวนะครับ วิธีการขยายในวันนี้จะเป็นเทคนิคที่ นำไปใช้แล้วได้ผลดีมากเลยนะครับ เราจะเลือกขวด นี้ก็แล้วกัน เป็นขวดที่ดูแล้วสีเข้มที่สุด หยิบออกมาเลยครับ ขออนุญาตเขย่า <coughs> แล้วเราก็วางไว้นะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าวิธีนี้เนี่ย ได้ผล 100% แล้วก็ ขยายปุ๊บใช้ได้ทันทีเป็นเลยนะครับ วิธีการก็คือนำหัวเชื้อที่เป็นแล้ว 1 ขวดตัวนี้มานะครับ ขวดนี้มีขนาด 1.5 ลิตร แล้วเราก็เลือกขวดที่ยังไม่เป็น เอาขวดที่ดูแลสภาพอ่อนสุดตัวนี้นะครับ ยังไม่เกิดสีอะไรเลย แต่ว่าผ่านการหมักขั้นต้นโดยการใส่พวกไข่ขาว ไข่ไก่อะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเรียกมันว่าน้ำหมักไข่เน่าก่อนก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ หมักมานานพร้อมกัน การที่จะทำให้ขยายเชื้อแล้วเป็นทันทีและใช้งานได้เลย เราจะใช้สัดส่วนนะครับ หัวเชื้อจริงๆเนี่ย ครึ่งหนึ่งผสมกับน้ำหมักไข่เน่าอีกครึ่งหนึ่ง ก็พูดง่ายๆ อัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับ ลงมือเลย อันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ เพราะว่าถ่ายทำมือเดียว ผมจะถ่ายขวดนี้นะครับ ถ่ายออก เอาแบ่งไปให้เพื่อนๆชั่วคราวก่อนตะกี้ต้องเขย่าก่อนนะครับ ตะกี้เราเขย่าไปแล้ว คราวนี้เราก็ถ่ายออกเพื่อให้เหลือปริมาณครึ่งหนึ่ง จะได้เติมหัวเชื้อเข้าไปนะครับ <coughs> เปรียบเทียบกันดูนะครับ ได้ละครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องเป๊ะมากนะครับ คราวนี้เราก็ต้องเขย่าขวดหัวเชื้อ แล้วเราก็เปิดฝานะครับ เทไปเลย เทใส่ขวดที่เราจะทำการขยายนะครับ สีสวยมาก เราก็จะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เป็น แล้ว ใช้งานได้ทันทีเลย จำนวน2ขวดนะครับในวันนี้เลย ปิดฝา เขย่า อันนี้นะครับที่จริงเนี่ยถ้าจะใช้งานก็ใช้งานได้เลย แต่เพื่อความมั่นใจเราก็จะเก็บเอาไว้ประมาณสัก 2-3 วันหรือ1อาทิตย์ก่อน อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับขวดที่เป็นหัวเชื้อเนี่ย เราก็จะเอา เลือกมาขวดใดขวดหนึ่งก็ได้ที่เราฝากเอาไว้นะครับ เอามาเติมเข้าไป กลิ่นค่อนข้างแรง แล้วก็ปิดฝา เขย่านะครับ อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ขยายและเป็นเลยนะครับ สามารถนำไปใช้งานได้ทันทีเหมือนกัน แล้วเราก็เก็บเอาไว้ก่อน เห็นไหมครับ ดูแล้วง่ายไหมครับ เราสามารถที่จะทำการขยายแบบนี้ โดยที่ขยายได้ไม่รู้จบ 1ขวดกลายเป็น2ขวด2ขวดกลายเป็น4ขวด4ขวดกลายเป็น8ขวด ง่าย รวดเร็ว เห็นผลจริงนะครับ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียว วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวถ้ามีอะไรคลิปหน้าจะลงใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ